เมื่อวันที่ หนึ่งกรกฎาคมที่
More than fifty-four years ago,
ผ่านมาประธานาธิบดีบารัก โอบามาของสหรัฐ
at the height of the Cold War, the United States closed its embassy in Havana.
ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า สหรัฐและคิวบาเห็นพ้องต้องกันที่จะสถาปนาทางการทูตร่วมกันอีกครั้ง
Today, I can announce that the United States has agreed to formally
ด้วยการกลับมาเปิดสถานทูตของแต่ละฝ่ายในอีกประเทศหนึ่ง หลังความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศตึงเครียดกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี โดยสถานทูตคิวบาในสหรัฐได้หยุดทำการไปตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากฟิเดล คาสโตรผู้นำเผด็จการขึ้นสู่อำนาจและนำพาคิวบาเข้าสู่ระบอบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ ก่อนที่จะถึงพิธีเปิดสถานทูตสหรัฐและคิวบาที่กำหนดให้มีขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม โดยพิธีเปิดสถานทูตคิวบาในสหรัฐถูกจัดเตรียมให้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีการเชิญแขก ห้าร้อย คนเข้าร่วมงาน ส่วนสถานทูตสหรัฐประจำกรุงฮาวาน่าในคิวบา ก็เตรียมเชิญธงชาติสหรัฐขึ้นสู่ยอดเสาเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐบาลคิวบาได้เริ่มเคลื่อนย้ายรั้วและสิ่งกีดขวางที่นำมาปิดล้อมสถานทูตสหรัฐออกไป โดยชาวคิวบาต่างก็หวังว่าหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศจะดีขึ้น ยี่สิบ กรกฎาคม สถานทูตคิวบาในสหรัฐ และสถานทูตสหรัฐในคิวบากลับมาเปิดทำการอีกครั้ง ชาวอเมริกันแสดงความยินดีหลังจากสถานทูตคิวบาประจำกรุงวอชิงตันดีซีเปิดให้บริการอีกครั้งโดยมีนายบรูโน่ โรดริเกส รัฐมนตรีต่างประเทศคิวบาเข้าร่วมพิธีเปิดสถานทูตคิวบาในกรุงวอชิงตันดีซีด้วย ทำให้นายโรดริเกสกลายเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคิวบาคนแรกที่เดินทางเยือนอาคารกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในรอบ ห้าสิบเอ็ด ปี
We are Cuban Americans, and we've lived in this country for fifty-four years.
ขณะที่ชาวอเมริกันส่วนหนึ่ง มองว่าเ ป็นสิ่งดีสำหรับความสัมพันธ์ของสหรัฐและคิวบาหลังจากหลายสิบปีที่
So we saw and lived
ผ่านมาไม่มี
the change.
การพูดคุยระหว่างสองประเทศ
So it's important to bring my children
และไม่มี ความสัมพันธ์ร่วมกันเลย
because that's part of their heritage.
แต่สสพรรครีพับลิกันกลับออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการเปิดสถานทูตคิวบาในกรุงวอชิงตันดีซี โดยบอกว่าสถานทูตแห่งนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางการจารกรรมข้อมูลรัฐบาลสหรัฐของทางคิวบา และยังบอกได้ว่าราอูล คาสโตรผู้นำเผด็จการของคิวบาไม่ใช่ผู้แทนโดยชอบธรรม เพราะคิวบาไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้นำของตัวเอง ดังนั้นการเปิดสถานทูตในครั้งนี้จึงถือว่าเป็นวันอันน่าเศร้าทั้งสำหรับความมั่นคงของสหรัฐและสำหรับวงการสิทธิมนุษยชนทั่วโลกอีกด้วย ส่วนที่กรุงฮาวาน่าสถานทูตสหรัฐในคิวบาก็ได้ออกแถลงการเปิดสถานทูตอย่างเป็นทางการแล้วเช่นกัน แต่ยังไม่มีพิธีเชิญธงชาติสหรัฐขึ้นสู่ยอดเสา โดยจะรอให้นายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเดินทางเยือนคิวบาในเดือนหน้าก่อน การกลับมาเปิดสถานทูตของทั้งสองชาติอีกครั้ง ถือเป็นการสิ้นสุดยุคคว่ำบาตรคิวบาที่ดำเนินมานานกว่าครึ่งศตวรรษ นับเป็นความสำเร็จของการพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ โดยรัฐบาลของประธานาธิบดีบารักโอบามา ผู้นำสหรัฐคนปัจจุบัน แม้ว่าจะถูกต่อต้านจากนักการเมืองฝ่ายริพับลิกันหลายคนก็ตาม อย่างไรก็ตาม แม้จะมีการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับคิวบา
I think it's fantastic.
แต่สหรัฐยังคง
It's a beautiful building.
มาตรการจำกัดการเดินทางเข้าไปคิวบาของชาวอเมริกันแต่ก็ได้มีการผ่อนคลายมาตรการห้ามบริษัทสัญชาติอเมริกันเกือบทั้งหมดนำเข้าหรือส่งออกสินค้าแก่คิวบา
Um, can't wait until uh, tomorrow when I have a big party.
โดยต้องรอให้สภาคองเกรสโหวตยกเลิกคำสั่งนี้ก่อน ถึงแม้จะยังมีเงื่อนไขบางประการ แต่ก็นับว่าเป็นก้าวย่างสำคัญของความสัมพันธ์ของทั้งสองชาติ พัชรพันธ์วัฒนานุสิทธิ์ ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน